สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปดูอีกหนึ่ง hand ที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์ในรายการของ Triton Poker Series นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง Andy กับ Wiktor นะครับ ใน pot มูลค่ากว่า หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ จะเป็นยังไงนะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ เราไปดูกันเลย เกมนี้นะครับเป็น blind หนึ่งพัน สองพัน สองพัน ดอลลาร์นะครับ stack ของ Andy เนี่ยอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ส่วน stack ของ Wiktor เนี่ยอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสามพัน เริ่มจาก Andy เนี่ยอยู่ที่ตำแหน่ง ยู ที จี บวกหนึ่งนะครับเขาตัดสินใจ raise เปิดเกมไปก่อนนะฮะที่ ห้าพัน ครับ ผู้เล่นหลายคนเนี่ยหมอบตามกันหมดนะครับจนไปถึง button เนี่ยซึ่งเป็น Wiktor ที่นั่งอยู่นะครับเขามีไพ่ เจ ที นะครับ offsuit นะเขาตัดสินใจ call ไปครับไพ่ของเขานะฮะพอมีลุ้นอยู่แล้วนะครับด้วยสำหรับ เจ ที นะครับเป็น connector นะครับส่วน small blind และ big blind เนี่ยก็หมอบตามกันไปเป็น heads up game ครับเราไปดูที่ flop ตอนนี้มีเงินอยู่ใน pot อยู่ที่ หมื่นห้าพัน พอ flop เปิดออกมานะครับเป็นแจ็คห้าสิบนะครับ rainbow เลยนะฮะส่งผลให้ Wiktor เนี่ยติด top two นะครับมีแจ็คกับมีสิบนะครับ Andy เนี่ยไม่รอช้านะครับเลือกที่จะ c-bet มาก่อนที่ หมื่น นะกดดันคู่ต่อสู้ไปอย่างแบบต่อเนื่องนะ Wiktor ครับเลือกแค่ call ตามไปครับ นิ่มๆ เนียนๆ ไปเลย เขาเนี่ยไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับที่จะเล่น top two ให้มันจบตั้งแต่ flop ไปเลยนะครับ ตอนนี้มูลค่าของ pot อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ครับพอ turn ออกมาครับเป็น king หัวใจนะครับ ตอนนี้มี flush draw แล้วนะครับทำให้บอร์ดเนี่ยเริ่มอันตรายขึ้นมานะ ถ้าตอนนี้ใครที่มี ace queen ก็จะเป็น nut straight แล้วนะครับ แล้วบอร์ดอะโอกาสที่จะมี flush ได้อีกนะ เรามาดูกันต่อนะครับ Andy เนี่ยก็คงยังไม่หยุดนะครับเลือกที่จะ bet ต่อเนื่องมาเลยนะครับเขา bet ออกมาที่ สองหมื่นสี่พัน เกือบ สอง ใน สาม ของ pot เลยฮะ ซึ่ง Wiktor เนี่ยที่มี two pair อยู่ตั้งแต่ flop แล้วนะครับเขาหยุดคิดก่อนสักครู่หนึ่งแล้วก็ตัดสินใจ call ตามอีกทีนึงครับ ตอนนี้ทำให้มูลค่าของ pot ตรงกลางเนี่ยมันทะยานขึ้นไปอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน แล้วนะทุกคน River ออกมาเป็น เจ็ด นะครับ เป็น เจ็ด ข้าวหลามนะครับ หรือว่า เจ็ด Diamond นะ ไม่ complete flush นะครับ แต่ complete straight ได้แล้วนะ ได้ทั้ง straight บน straight ล่างนะครับ Andy เนี่ยก็ bet อีกรอบนะครับ bet สาม street แล้วตอนนี้นะไม่หยุดเลย ซึ่งเป็นการ bet over pot ด้วยนะครับ ตรง River เนี่ยเขา bet ออกมาที่ แปดหมื่นสี่พัน ทำให้เงินกองกลางตอนนี้มันขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น แล้วฮะ Wiktor ก็ตกอยู่ในสภาวะกดดันอย่างหนักครับ เขามี top two นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มไม่ top two แล้วนะครับ มี two pair นะฮะ บอร์ดน่ากลัวขนาดนี้เขาใช้เวลาคิดอยู่สักพักครับ แล้วค่อยๆหยิบไพ่ขึ้นมา เงยหน้ามอง Andy สักนิดครับ แล้วก็คิดอยู่ในใจว่า hand ของ Andy เนี่ยสามารถมีอะไรได้บ้าง Wiktor จะสามารถชนะเขาได้ไหม และสุดท้ายนะครับ Wiktor เนี่ยก็เลือกที่จะหมอบไปครับ สรุปเลยนะครับ hand นี้เนี่ยถ้าเรามาดูกันนะฮะ Andy เนี่ยถือไพ่เพียงแค่คู่ สาม เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็น bluff ที่แสบเอามากๆเลย เขาสามารถใช้ range advantage ในการที่จะเอาชนะ spot นี้ไปได้ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มี draw ไม่ได้มี blocker นะครับ เรียกว่า bluff นี้เป็นไฮไลท์ของรายการ Triton นี้เลยนะครับ เพราะ Andy เนี่ยใช้ทั้ง range ใช้ความกล้า ใช้ pressure ความกดดันออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย สามารถกดดันให้ Wiktor หมอบไปได้สำเร็จในตอนจบครับผมถ้าชอบคลิปไฮไลท์แบบนี้นะครับ หรือว่ามี hand ไหนที่น่าสนใจอยากจะให้มาเล่าแล้วมาพูดคุยกันนะครับ ส่งมาได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม LabxPoker ด้วยนะครับ